กันไป เมนูนี้ยกให้เป็นเมนูขวัญใจบ้านเราไปเลยค่ะทุกคนมันแซ่บมาก ในบรรดาพากย์เสียงคลิปนี้ยาวมากที่สุดในการพากย์เสียงมาเลยค่ะทุกคนดาจะทำได้ไหมและจะกลืนน้ำลายทันหรือเปล่าไปดูกันค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำเมี่ยงกุ้งกับเมี่ยงปลาเผาทานกันที่บ้านค่ะทำกันเองค่ะทุกคนค่ะพาเด็กๆในออฟฟิศทำเสร็จแล้วทีเนี้ยเราต้องมาแกะกุ้ง แกะหัวกุ้งออกจากกันก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปเก็บผักที่สวนเรามีค่ะค่ะ
ทุก
อันนี้คือผักใบเลื่อยเมี่ยงเนี่ยกินได้ทุกผักเลยนะอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเมี่ยงกับอะไรนะคะ
เมี่ยง นิดอย่างละหน่อยเผื่อเราอยากกินอะไรนะคะ เราจะได้มาเก็บกินได้ในสวนของเรา
อันนี้ก็จะเป็นผักแคลนะคะ แล้วก็เป็นผักสลัดที่เราผักสลัดไฮโดรโปนิกเนาะทุกคน
ปลูกกับ
อันนี้ก็เรียกผิดเรียกถูก แต่ก็ปลูกตามที่เขาปลูกกันนะดาชอบศึกษานะคะ
แหละ
เกี่ยวกับต้นไม้ การปลูกต้นไม้ การปลูกผักที่สามารถมีพื้นที่เล็กๆ แล้วน้องเจริญเติบโตได้ แล้วก็ไม่ได้ใช้แสงมากอะไรอย่างนี้นะคะผักไฮโดรโปนิกก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ดาเลือกปลูก เพราะว่าน้องจะยุ่งยากแค่ตอนปลูกแค่รอบเดียวค่ะทุกคน จากนั้นน้องก็ไม่ได้ต้องใช้ระยะเวลาในการดู ไม่ต้องมารดน้ำไม่ต้องมาให้ปุ๋ยนะคะ คือให้ครั้งแรกแล้วก็ปรุงปุ๋ยไปในน้ำครั้งแรก แล้วเราก็ทิ้งน้องไว้ได้เลยค่ะ สักประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ เปิดดูเพื่อดูว่าน้ำลดลงไหม ถ้าน้ำลดเราสามารถเติมน้ำได้ โดยที่ไม่ต้องเติมปุ๋ยแล้วถ้าผักโตเต็มที่แล้วนะคะ ดาจะเปลี่ยนน้ำค่ะ จากน้ำปุ๋ยเทออกค่ะ ใส่น้ำเปล่าไปเฉยๆ หลังจากนั้นก็ปล่อยให้น้องดูดน้ำเปล่าไปในระยะเวลา สามถึงสี่ วันนะคะ
เมนูของเราวันนี้ ย่างปลาตากฝน
หรือจนกว่าเราจะสบายใจนะคะว่าน้องไม่มีสารปนเปื้อนอะไรใด ๆ แต่การปลูกจากธรรมชาติเนาะทุกคนเราไม่สามารถวิเคราะห์หรือตรวจสอบได้ชัดเจนว่ามีสารตกค้างจริงๆหรือเปล่าหรือไม่ทั้งนั้นทั้งนี้คือเราสบายใจในการทานเองทานเองสบายใจกว่าเนาะทุกคนค่ะ
มี ปลูก
แล้วเราก็จะรู้ด้วยว่าเราสามารถล้างกี่รอบได้จะกินได้
ถึง
นี่คือเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่ดาเลือกที่จะปลูก
มาว่าด้วยเรื่องปลาเผากันก่อนดีกว่าค่ะทุกคน ทุกคนเห็นปลาในมือของดาไหมคะ ปลาตัวเล็กตัวน้อยตัวนี้นะ
ค่ะ
ที่มีเกลือที่ใหญ่โตมโหฬารมาก ดาใช้น้องไปซื้อเกลือค่ะ และนี่คือเกลือที่เราได้ เม็ดก็ใหญ่ค่ะ ทุกคนพอเอาไปย่าง มันแตกค่ะ มันโดนไฟ มันโดนความร้อน มันแตกโป๊ะแปะโป๊ะแปะโป๊ะแปะเลยค่ะ
ค่ะ
จากที่เราย่างเราต้องหลบเกลือไปด้วยนะทุกคน ถ้าไม่หลบเนี่ยคือกระเด็นใส่กระเด็นมาร้อนมาก
เกลือที่เรา
ทุกคน เราต้องหลบไปด้วยอ่ะ
และที่สำคัญนะคะ ที่เราจะทำขั้นตอนต่อไปนี้คือแจ่วทุกคนน้ำจิ้มนั่นเองค่ะ
คือ
ถ้าเราจะทำให้มันอร่อยนะคะ เราต้องใส่กระเทียมเยอะๆ ใส่พริกเยอะๆ ความแซ่บอยู่ที่นี่เลยอ่ะใส่ลงไปทุกคน
น้ำจิ้มตัวนี้นะคะ ดาจะใส่ตัวที่เป็น
ถั่วแผ่น ถั่วแผ่นถั่วที่มีน้ำตาลอะทุกคนที่มีน้ำตาลอยู่ในนั้น เราก็จะใส่ลงไปด้วยนะคะ
ทุกคนอาจจะเห็นว่าดาทำกับข้าวเนี่ยทะมัดทะแม่งมาก ดาคงจะทำกับข้าวเก่งมาก ความจริงแล้วเนี่ยดาไม่ได้ถนัดเรื่องการทำกับข้าวเลยเมนูบางอย่างดาอาจจะทำครั้งแรกด้วยซ้ำไปอย่างเช่น
เลยนะ ซุปบักมี่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่แบบว่าทำครั้งแรกก็จะเปิด YouTube ดูค่ะว่า หลักการการทำแบบนี้จะมันนี่น่าจะเป็นแบบไหน และอีกอย่างหนึ่งดาชอบไปทานที่ร้านอาหารค่ะ ก็จะรู้ว่าอ๋อ
ถ้าตัวนี้นะคะมันจะออกรสชาติแบบนี้ ถ้าตัวนี้เป็นออกรสชาติแบบนี้ เราก็แค่ดูวิธีการทำแล้วก็มาปรุงให้ถูกกับปากเราแค่นั้นเองทุกคน
มันก็เลยดูว่าเราเป็นมืออาชีพแต่ที่ไหนได้กว่าจะเสร็จในแต่ละเมนู ทุกคนค่ะดูไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วย แต่ทุกคนเชื่อเถอะว่าความพยายามของแต่ละคนนะทำได้หมดแหละอยู่ที่ว่าเราจะเลือกทำหรือเปล่า ส่วนตัวดาเองขอให้มีเวลาว่างเถอะค่ะ ดาก็จะไปนั่งเล่นขายของเอ๊ะวันนี้เราจะทำอะไรกินกันดี ก็จะท้าทายกับความสามารถของตัวเองค่ะ ถ้าอะไรที่ยังไม่เคยทำจะรู้สึกว่าอยากทำมาก แต่ถ้าอะไรที่เคยทำแล้วก็จะเฉยๆค่ะ
มาก
ก็ไม่ค่อยตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะอยู่บ้านพาพี่ๆนะคะทำไปกับเรา แต่ว่าทุกคนก็อาจจะขี้เกียจแหละ แต่พอได้กินแล้วก็แซ่บทุกคนก็ไม่ขี้เกียจ และตอนนี้นะคะ เราก็เล่นขายของในออฟฟิศ
ของ
ถ้าเกิดว่าคนไหนว่างก็คือมาช่วยเราทำและนี่คือเด็กๆมาจากทำงานแล้วอ้วนที่เดินเข้ามาไหมคะ
ทุกคนเห็นเขา
นั่นคือสาวๆ power girl ที่รอกินอย่างเดียวค่ะ ไม่ทำอะไรค่ะ ไม่ออกความคิดเห็นแต่กินได้อย่างเดียวนอนอก็เลยไปอยู่กับนางสองคนค่ะ
น
คอยดูนะถ้าเขามาแล้วคือเขาจะนั่งอืดหลืดอยู่ตรงนั้นค่ะจะทำอะไรก็ไม่สนใจค่ะ
คะ ค่ะ
ถ้าเพื่อนฝูงจะทำอะไรนี่ไม่สนใจเลยค่ะ ไม่ช่วยเหลือค่ะ นั่งอืดหลืดผะอืดผะอมอยู่ตรงนั้นค่ะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วทุกอย่างคอยดู
นางจะขยับเข้ามาแบบไม่ต้องเรียกเลยค่ะ
มัวแต่ว่าเพื่อนผู้อื่นค่ะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นก่อนขั้นตอนการย่างกุ้งแล้วนะคะ ถ้าเรามาเป็นหลักเป็นการนี่คือเราไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรานินทาคนอื่นนี่เราถนัดมาก การอธิบายอาหารนะคะ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เลยทำทำแล้วก็อันนี้ไปเคยนะคะ แบบตั้งกล้องแล้วก็ให้ถามว่าแม่นี้กำลังทำอะไรเนี่ยนี้คืออะไรไม่รอดค่ะทุกคนค่ะพอตอบคำถามไม่ได้ค่ะ อืมอืมอัมอัมอยู่นั่นเลยค่ะ และนี่คือเราย่างกุ้งเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ย่างตัวกุ้ง อันแรกจะเป็นหัวกุ้งนะคะ ที่วางอยู่ในจานเมนูนี้เป็นเมนูที่สุดยอดมากเลยค่ะ
เม
ทานเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าไม่อิ่มเพราะว่ายิ่งทานยิ่งอร่อยค่ะ มันมันมันไปเรื่อยๆเนาะทุกคนและอันนี้ก็จะใส่รสดีไปด้วยเนาะความนัวของเราไม่พอใส่เข้าไปอีกกว่าจะมาถึงเวลานี้ทุกคนเอ้ยคอแหบคอแห้งไปหมดไม่รู้จะอธิบายอะไร แล้วก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง มาถึงขั้นตอนของการห่อ นี่คือเหตุผลที่กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม เพราะว่าเราห่อไปเรื่อยใส่ไปเรื่อยอยากใส่อะไรก็ใส่อยากห่ออะไรก็ห่อ มันเป็นรสชาติที่แต่ละคำมันจะไม่อร่อยแบบไม่ซ้ำกันอ่ะทุกคนเพราะว่าเราใส่ผักที่แตกต่างกันไป เมนูนี้ยกให้เป็นเมนูขวัญใจบ้านเราไปเลยค่ะทุกคนมันแซ่บมากปลาหนึ่งตัวกุ้งอีกหนึ่งโล ทานกันสี่คนห้าคนหรือหกคน หมดเกลี้ยงค่ะ